สวัสดีค่ะ พี่ Nid Wirawan นะคะ วันนี้พี่นิดจะมาแนะนำวิธีการปิดแจ้งเตือนนะคะใน LINE นะคะ ในกลุ่ม LINE สำหรับข้อมูลในกลุ่ม LINE เนี่ยที่เข้ามานะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มของธุรกิจในศรีกรุงเนี่ยจะมีข้อความแจ้งเตือนเข้ามาไม่ว่าจากใน LINE Notify นะคะ แล้วก็แอดมินในการส่งข่าวสารข้อมูลเรานะคะสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการกวนใจ แล้วก็ มีเสียงรบกวนนะคะในขณะเวลาทำงานเราสามารถมีวิธีการในการปิดแจ้งเตือนในไลน์กลุ่มของท่านได้ง่ายๆนะคะ วิธีการเข้าไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ กดไปที่ขีด3ขีดมุมขวาบนนะคะ แล้วก็เราจะเห็นรูปลำโพงมุมซ้ายใช่ไหมคะ อันนี้พี่นี้ปิดแจ้งเตือนไปแล้ว เรากดไปนะคะ กรณีถ้าเราจะเปิดแจ้งเตือนเรากดไปทีหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะปิดก็คือกดไปทีหนึ่งนะคะ จะมีกากบาทปิดค่ะ ก็เป็น วิธีการ ง่ายๆนะคะ ในการที่จะ ไม่ทำให้ เมสเสจเข้ามากวนเรานะคะ ในขณะที่เวลาทำงาน แต่อย่า เข้ามาดูในกลุ่มอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก็จะมีข้อมูลสำคัญบางข้อมูลที่ท่านอาจจะต้องรับทราบนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างๆก็เข้ามาย้อนดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปสั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี ค่ะ